โอเค สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีทำยังไงให้มันเวลขึ้นไวนะครับสำหรับเด็กใหม่นะ ไม่ใช่เด็กใหม่สำหรับตัวไก่นะครับ แบบตัวที่เพิ่งมาสมัครใหม่ ก็ เริ่มต้นเลยนะครับ อย่างเช่นว่า เราเพิ่งทำ quest ของอันนี้เสร็จใช่ไหมครับ ของ เด็กเสร็จ มันจะมีให้วิ่งมาต่อยันพูดในNPC VIP นะครับ
哈哈喽。
ตรงเนี้ย คือมันจะมี ว่าไงล่ะ ก็คือมันจะมีแบบแจกอัญมณีนะครับ ผมขอปิดเสียงก่อนแล้วกันเนาะ โอเค มันจะมีเป็นอันแจกอัญมณีตามเลเวลนะครับ ก็อย่างเช่น 15 20 25 อะไรอย่างนี้ ผมก็ไม่ได้ค่อยแน่ใจนะครับว่ามันแจก เลเวลเท่าไหร่บ้าง แต่ว่ามันมีแจกไปยังเลเวล 60 เลยนะครับ ที่ผมเคยรับนะ ก็เวลาเลเวล 60 มันก็จะมีแจกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถามว่ามารับอัญมณีเพื่ออะไรนะครับ ก็เพื่อเอาเนี่ยครับ เอาหินที่มันเป็นรูปหัวกะโหลกครับ อัญมณีรูปหัวกะโหลก อันเนี้ยถ้าเกิดว่าเราเอามาใส่กับพวกเกราะนะครับ เดี๋ยวผมใส่ให้ดู เนี่ยครับ มันก็จะเป็นบวก EXP นะครับ เวลาเราลง dungeon นะ เวลาเราลง dungeon เราก็จะได้ EXP เยอะขึ้นนะครับ หินอัญมณีรูปหัวกะโหลกเนี่ยมันจะบวก EXP เฉพาะตอนที่เราเอาใส่เกราะ กับเอาใส่ขาเท่านั้นนะครับ ถ้าเอาไปใส่พวกไหล่หรือหมวกอะ มันก็จะเป็นลดความเสียหายเวทมนต์นะ ถ้าเอามาใส่พวกแหวนพวกจี้มันก็จะเป็นความเสียหายเวทมนต์ เอ้ยจำนวนความเสียหายเวทมนต์นะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยากเวลไวนะครับ แนะนำให้ใส่ให้บวกเยอะๆ แล้วใส่แค่เกราะกับขานะครับ แล้วก็อีกหนึ่งวิธีก็คือ ที่ทำให้เวลาลงดันได้เยอะๆก็คือ หากิลสักกิลอยู่นะครับ ยิ่งเวลสูงก็ยิ่งดีนะครับ ถามว่าทำไมถึงหากิลอยู่ เพราะว่ากิลมันจะมีพวกแท่นบูชาอะไรต่างๆนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ยครับแท่นบูชาต่างๆ มันจะบวก หลายอย่างนะครับ เวลาเราลงดันมันก็จะลงไวด้วย แล้วอีกอย่างก็คือเวลาเรามีกิล เราจะได้ EXP เวลาลง dungeon มากขึ้นด้วยนะครับ แต่ว่าก็ไม่มากเท่าไหร่แล้วครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือ หาอาจารย์นะครับ มาที่คนนี้ เดี๋ยวผมวิ่งไปเลยแล้วกัน เพราะว่าผมไม่อยากตัดคลิปนะครับ เวลาว่างน้อย <laughs> โอเค ก็ จะอยู่มุมบนขวามือนะครับ คนนี้นะ โอเค มาปุ๊บเราก็เลือกเอาเลยครับ พวกอาจารย์เนี่ยว่าเราอยากเป็นลูกศิษย์ใครอะไรยังไง แต่ว่าประเด็นสำคัญมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะครับ ก็คือพอเรามีอาจารย์เสร็จปุ๊บนะครับ กดมาที่ตรงนี้นะ แล้วตรงเนี้ยฉายานะครับ เลื่อนลงมาล่างๆครับ มันจะอยู่ล่างๆ ไม่ล่างๆก็แถวๆนี่แหละครับ ก็เลื่อนหาดูมันจะมีเป็นชื่อของอาจารย์นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมไม่มีนะ เพราะว่า ผมไม่ได้กะว่าจะปั้นเป็นตัว ไม่ได้ปั้นเป็นตัวเล่นนะครับ ผมก็จะเอามาเป็นตัวทำคลิปเฉยๆ มันก็จะมีเป็นแบบฉายาของอาจารย์ว่าเป็นลูกศิษย์ของคนนี้คนนี้คนนี้ ก็คือฉายาลูกศิษย์หรืออาจารย์เนี่ย มันจะบวก EXP ให้เรานะครับ 50 หรือ 100 นี่แหละ ผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็ ให้เราใส่เวลาลงดันนะครับ ไม่ใช่ว่ากดแสดงเฉยๆนะ ต้องกดใช้ด้วยนะครับ ไม่อย่างนั้นมันจะไม่คูณ EXP นะ แล้วก็อีกหนึ่งวิธีนะครับ ก็คือมาที่ป้ายนะครับ ป้ายของแต่ละเลเวลนะครับ พวกป้ายอย่างเงี้ยครับ เนี่ยอย่างเงี้ย พวกป้ายที่1ที่2อะไรเงี้ยครับ ก็คือ มาปุ๊บก็กดรับ quest เลยครับ มันจะรับได้เฉพาะของเลเวลนั้นๆนะครับ ก็อันนี้ผมก็ใช้มาเยอะแล้วเนาะ มันก็เลยแบบได้แค่อย่างเดียวนะครับ ทีนี้เรากดมาที่ตัวละครนะครับ แล้วก็กดมาที่ภารกิจตรงนี้นะครับ ภารกิจผมจะเยอะหน่อยนะครับ เพราะไม่ได้ใช้ แล้วก็มาเลื่อนหาดูนะครับ เนี่ยครับ ภารกิจป้ายมันจะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะมีให้ใช้เพชรนะครับ เพื่อ สำเร็จภารกิจเลย ก็สังเกตนะครับว่าเวลาเราทำภารกิจเสร็จแต่ละครั้งมันจะได้ทั้งโกแล้วก็ได้ EXP ด้วยนะครับ แล้วก็กล่องที่จะได้ด้วยก็คือ เห็นไหมครับ ผมมาปุ๊บก็ level up แล้ว ก็คือ กล่องที่ได้มา2กล่องนี้นะครับ มันจะสุ่มด้วยนะครับว่ามันจะได้ของอะไรนะครับ ถ้าเกิดว่าดวงดีหน่อยก็จะเป็นพวกเพชร พวกอัญมณีอะไรอย่างนี้นะครับ ผมกดใช้เลย ยังไงผมก็ไม่มีดวงอยู่แล้ว ตามสูตรนะครับ น่าจะได้เป็นผลไม้กับอัญมณี โอเค แล้วก็ สำหรับคนที่แบบเป็นตัวเด็กนะครับ แบบเลเวลยังไม่เยอะ มันจะมีตรงนี้นะ ให้บวกเพื่อน เวลาเราเพิ่มเพื่อนเราจะได้ EXP ด้วยนะครับ แต่อาจจะได้ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้นะครับสำหรับเลเวลน้อย เดี๋ยวผมจะทำป้ายให้ดูอีกครั้งนะครับ ปึ๊บ ไม่ต้องเดินไปนะครับ ให้เราแบบกดหยุดเลย เพราะว่ามันจะให้เราลง dungeon นะ เราก็มาปุ๊บแล้วก็กดหาเหมือนเดิมครับผม ก็กดใช้เพชรไปเลย ก็ผมลืมอธิบายก็คือมันใช้ 9 เพชรต่อ 1 ภารกิจนะครับ ในการสำเร็จภารกิจ 1 ภารกิจนะครับ มันจะใช้ 9 เพชรนะ โอเค ก็เปิดใช้ไปเลย อย่างน้อยก็ได้นิดๆหน่อยๆก็ยังดีครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงเนี้ยกดเข้ามานะครับ ก็คือแล้วก็เป็นรูปคล้ายๆกับที่ยกน้ำหนักนะครับ อันนี้มันก็ช่วยได้นะครับ เวลาที่เราเล่นอยู่แบบมันก็เหมือนกับเป็น EXP เสริมครับ แต่ว่ามันมีข้อเสียคือมันใช้โกในการเลือกแต่ละครั้งนะครับ ก็คือมันใช้โกในการรับ EXP ก็คือแถบฝั่งนี้นะครับ มันจะมี 2 ฝั่งนะฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา ฝั่งขวาจะเป็นการใช้แบบเพชรนะครับ อันนี้คือยังไม่ถึงนะครับ ก็คือมันจะเรียงการใช้เพชรไปเลยนะครับ ยิ่ง EXP เวลานานเท่าไหร่ก็คืออย่างเงี้ยครับ เป็นชั่วโมง ยิ่งชั่วโมงเยอะเท่าไหร่นะครับ จะยิ่งใช้โกหรือ EXP มากขึ้นใช้โกหรือเพชรมากขึ้นนะครับ ถามว่าเราจะรับได้ยังไงก็ต้องรอให้เวลาตรงนี้มันครบตามกำหนดนะครับ แล้วก็จะมีขั้น 12 ชั่วโมงนะครับ มันจะต้องใช้ VIP 15 ขึ้นไปนะครับ ถึงจะรับได้ ผมไม่แนะนำให้ใช้เพชรนะ เพราะว่ามันสิ้นเปลืองเกินไปนะครับ มันได้ไม่คุ้มเสียให้ใช้โกปกติดีกว่า เพราะว่าผมว่าใช้โกปกติมันก็ได้เยอะอยู่นะ ถ้ามีเพื่อนอย่างนี้ก็รับไปเลยครับ ถ้าเกิดว่าเห็นทันนะเมื่อกี้มันจะขึ้นอยู่นะครับ ว่าเป็นได้ EXP 3,000 หรือ 30,000 นี่แหละ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ โอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ใช้บัตรคูณ EXP นะครับ 200% เวลาเราลงดันเจียนให้ใช้ด้วยนะครับ มันจะได้ EXP มากขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอันนี้คือสำคัญนะครับสำหรับคนที่แบบเห็นว่าเวลไวๆนะครับ ครึ่งวันเวล 60 อย่างนี้ คือเขาก็กดป้ายแล้วครับ แต่ว่าหลังจากที่ว่าป้ายหมดแล้วเขาทำยังไงนะครับ คือลง dungeon อย่างเช่นเลเวล 5 แล้วกันนะ ด่านที่ 5 นะ เพราะว่าผมยังไม่ได้ลงดันอื่นเนาะ ก็กดเลือกนะครับ มันจะมีระดับความยากเห็นไหมครับ ฝันร้ายแบบพวก hard พวกอะไรอย่างนี้นะครับ ก็มันจะได้ EXP แบบแตกต่างกันไปนะครับ ได้ EXP แล้วก็ได้โกแตกต่างกันไป ก็คือฝันร้ายก็แบบผมเรียกเป็นสีแล้วกันเนาะ สีฟ้าก็จะได้น้อยนะครับ สีแดงก็จะได้เยอะ ถ้าเกิดว่าสีม่วงก็จะได้เยอะที่สุดของแต่ละดันนะ อย่างเช่นมาปุ๊บมันจะมีให้กวาดล้างฟรีนะครับ แล้วก็กดกวาดล้างไป มันจะมี XP บอกตรงนี้นะ เหตุผลที่ผมได้ศูนย์เพราะว่าเลเวลผมมันมากกว่า dungeon นี้มากแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเลเวลแบบอยู่ใกล้เคียงกันแบบ สมมุติว่าตอนนี้ผมลง dungeon ที่เท่าไหร่ได้นะ ตอนนี้ผมลง dungeon 13 ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมอยากได้ EXP เยอะ ผมก็ต้องกวาดล้าง dungeon ที่ 13 นะครับ เพื่อจะได้ EXP มาก ตัวนี้ผม ก็กวาดล้างฟรีไปเลย สมมุติว่าผมได้ EXP แล้วกันเนาะ ผมก็กวาดล้างไป แล้วก็กดสุ่มของไปเลยนะครับ ได้ปกตินะ แล้วก็เหตุผลที่ว่าคนอื่นเขาเวลไวนะครับ เวลเยอะ เพราะนี่เลยครับ เขาใช้เพชรในการกวาดล้างนะครับ ก็ถามว่าเลือกอันไหนนะ ผมแนะนำให้เลือกแค่ 2 อันบนนะครับ เพราะอันนี้มันเป็นการ เลือกอุปกรณ์ 3 ครั้งนะครับ ก็ผมจะทำให้ดูใหม่นะครับเนี่ย เวลากดมาหน้านี้นะครับ มันจะมีให้สุ่มอุปกรณ์ใช่ไหมครับ ถ้าสุ่มครั้งหนึ่งมันจะเป็นสุ่มฟรี ถ้าสุ่มครั้งที่ 2 มันจะใช้ 1,000 โกนะครับ ถ้าสุ่มครั้งที่ 3 มันจะเป็น 100 diamond เพราะฉะนั้นเวลาเรามาอย่างนี้ปุ๊บ มันก็หลักการเดียวกันครับ อันที่ 1 ก็คือสุ่ม 1 ครั้งนะครับ อันที่ 2 ก็คือสุ่มแค่ 2 ครั้ง สำหรับคนที่อยากได้อุปกรณ์ไปย่อยเยอะๆนะครับ ก็แนะนำให้เลือกอันที่ 2 นะครับสำหรับใครที่แบบ ไม่ได้สนใจเรื่องอุปกรณ์สักเท่าไหร่ก็เลือกอันที่ 1 นะครับผม แล้วก็ตรงนี้มันสามารถกำหนดได้นะครับ ว่าเราจะกวาดล้างกี่ครั้งนะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลย อย่างเช่นว่าผมจะกวาดล้าง 1 ครั้งนะ มันจะมี การกวาดล้างแบบนี้มันใช้เพชรนะครับ มันไม่ได้ฟรีนะ ช่างหัวมัน แล้วก็กดตกลงไปเลยเนี่ยครับ มันจะมีบอกนะครับว่าใช้กี่เพชรนะครับ ก็คือ 19 เพชรนะในการสุ่ม ในการกวาดล้างครั้งนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ายิ่ง dungeon สูงขึ้นไปเรื่อยๆ มันก็จะยิ่งใช้เพชร ไม่ใช่สูงสิ ยิ่งระดับความยากสียิ่งยากขึ้นไปเรื่อยๆ มันก็จะยิ่งใช้เพชรมากขึ้นนะครับ ก็คือถ้าผมจำไม่ผิด dungeon สีม่วงนี่จะใช้ครั้งละ 59 เพชรนะครับ ในการกวาดล้าง 1 ครั้งนะ แล้วก็ VIP ก็มีผลนะครับ VIP ก็มีผลก็คือกวาดล้างฟรีเนี่ย ยิ่ง VIP สูง 1 ขั้นมันก็จะบวกไป 5 นะครับ อย่างเช่นว่า VIP 14 มันบวกแค่ 5 นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น VIP 15 มันจะบวกเป็น 10 นะครับ มันจะสามารถกวาดล้างฟรีได้ 10 ครั้ง ถ้าเกิดว่าเป็น 16 ก็จะเป็น 15 ครั้งอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ถ้าผมจำไม่ผิดพวก VIP เนี่ยมันน่าจะมีผลต่อ EXP ด้วยนะครับ ถ้าผม จำไม่ผิดนะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นเหมือนเซิร์ฟไทยหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าถ้าเป็นเหมือนเซิร์ฟไทยนะ มันจะยิ่ง VIP สูง มันก็ยิ่งได้ EXP เยอะขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็อะไรอีกนะ ผมว่าผม นึกได้อยู่แมปอ๋ออันนี้นะครับ เป็นกิจกรรมรายวันนะครับ เป็น quest รายวันก็คืออะไรที่เราทำได้นะครับให้ทำไปเลยนะครับ เพราะว่ามันได้ EXP ได้เพชรแล้วก็ได้โกนะครับ อันนี้คือผมเรื่องตรงนี้ผมย้ำหลายครั้งมากนะครับ คลิปก่อนๆที่ผมทำอะไรเกี่ยวกับมีสาระผมก็จะอธิบายตรงนี้ประจำนะ โอเค แล้วก็เวลาเรา เล่นไปถึงสุดแล้วใช่ไหมครับ แบบ เราเลเวลแบบไปไม่พอแล้วอะ อย่างเช่นว่าผมเคยเห็นคนหนึ่งที่โพสต์ในกลุ่มว่า ทำยังไงดีผมเล่น dungeon ต่อไปไม่ได้นะครับ ก็คือ แต่ละดันมันจะมีเลเวลกำหนดไว้นะครับ ว่าต้องเลเวลเท่าไหร่ในการลงดัน1ครั้งนะครับ ก็คืออย่างเช่นเลเวล24นะครับ สามารถลงได้สูงสุดแค่ดัน13นะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากจะไป dungeon ที่14นะครับ เราต้องเล่นให้ถึงเลเวล25นะ การที่จะลง ทำให้เวลขึ้นไปถึงเลเวล25ได้นะที่ไม่มี quest ต่อนะครับ ก็จะมีการ ลง dungeon ชั้นนั้นๆนะชั้นที่เราเข้าได้ อย่างเช่นว่าผม13นะผมก็จะเล่นปลดล็อกด่านไปเรื่อยๆ จนถึง สีม่วงนะครับ แล้วเราก็เล่นด่านสีม่วงนั้นซ้ำๆซ้ำๆเพื่อเอา EXP เพื่อพัฒนา เลเวลตัวเองนะครับ หรือไม่ก็มาลงตรงนี้ครับ ตรงนี้ แต่สำหรับเลเวลต่ำก็จะมีให้ลงน้อยนะครับ แต่ความจริงมันก็ลงได้เกือบหมดแหละอยู่ที่ว่าเราจะผ่านหรือไม่ผ่านเท่านั้นเอง เวลาเราจบกิจกรรมอย่างเช่นหอคอยนะครับ ก็ได้ EXP เหมือนกันนะครับ แล้วก็ได้โกด้วย เป็นการสะสมโกอีกแบบหนึ่งนะครับ เพื่อเอาไปจุติได้ด้วยนะครับ อะไรอีกนะ <laughs> พอดีว่าผม ไม่ได้นึกไว้สักเท่าไหร่นะครับ ก็คงมีประมาณนี้แหละมั้งครับ ก็น่าจะตกหล่นอะไรไปสักอย่างนะครับ คือผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะ คลิปนี้ก็ถือว่ายาวเกินไปแล้วนะครับ ผมกะว่าจะมาสั้นๆ แต่อธิบายซะยาวเลยต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับหลายคนที่แบบรู้อยู่แล้วก็ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าต้องขออภัยไปนะครับ เพราะว่ามันมีคนที่ขอให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับทำยังไงให้เวลไวนะครับ ผมก็เลยมาทำนะครับ ก็ คลิปนี้ก็คงจบเท่านี้แหละครับ ใครอยากให้ผมทำอะไรก็เม้นไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดผมว่างผมจะทำให้นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ